สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Lulu นะคะ ที่มาจาก Wild Pass นั่นเองเนาะนั่นก็คือ skin ชุดนอน Star Guardian นั่นเองเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูท่า recall ก่อนว่าเหมือนกับ skin Star Guardian ของ Lulu เลยไหม โอเค ก็เหมือนกันทุกประการนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันว่า main sup น่าจะชอบอยู่นะ ฉันรู้สึกว่ามันเป็น skin ที่ดีนะ แต่ เอฟเฟกต์ skill ก็เหมือนกับ skin Star Guardian Lulu แหละเนาะจากที่ลองสังเกตดู skill 1โลอะไรเงี้ย น่าจะแบบเหมือนกันเปรียบ น่าจะได้ไหม แต่ mana ฉันไม่ค่อยพร้อมเลย แต่เราจะลองสัก oh my god มี heal ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้า ไม่น่ารอดแล้วไหมเนี่ย แอะ ขีดโอ้ยแล้วเราเสียมังกรค่ะซามิล่าก็สู้ๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันต้องลงมาช่วยเลนกาก่อน ถ้าเสีย2 object น่าจะหยาบนะคะ ช่วงต้นเกม ไปเลยค่ะ มีเสก ดาเลียสดักไว้ ตัวใหญ่ดึงๆให้ดาเลียสสวยรอด อย่างน้อยก็ไม่เสีย2 object วะ โอเค โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อะ ปล่อยเลนไหนคะ อาจจะไปช่วยด้วยอยากได้เพจ ไม่ใช่อะไรหรอก น่าจะแตกนะ เพราะว่าซามิล่าจะมาช่วยตีด้วย ฉันคิดว่าน่าจะทัน น่าจะได้ first turret ก่อน โอ้ ตัวเดียวมันกันไม่ได้หรอก skin ใหม่ซะด้วยอ่ะนะ ปล่อยลมไปละหนึ่ง โอเค เราหนีค่ะ เราหนี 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 จะลึกหรอ ก็มี ulti ช่วยอยู่นะ อุ๊ย แต่ mana ไม่พอค่ะ มี heal มี heal โอเค อุ๊ย ตายแล้วนางดักมันเดินมาพอดี ซามิล่าคือตุ๊บเลย มันจะอุ๊ยเข้าโอเลน่าของจริง ไม่ต้องกลัวค่ะ มีช่วยเธอเยอะเต็มที่ มีฮิวด้วย เน่ เน่ โอเค โอ้ซามิล่า ฉันช่วยเธอได้นะ หนีตีแล้วปะให้โลแบลแบลปะ ปั่นได้สักตัวไหม โอเค มันย้อน ถอยก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปตั้งหลักใหม่เลือดเราก็น้อยละ เดี๋ยวหวาดมังกรไว้ด้านบนละกัน 1 เอ็กโคก็อยู่แถวนี้แหละ เห็นแวบๆ เห็นเงานี่ไง เอาไงดีคะ เลนกาได้ไหมโอ้โอเค แฟดบ้าเมื่อกี้ โอ้โอ โอ้โอ โอเค มันถอยยังไม่ต้อง ulti หรอก ถ้าปามาช่วยเพื่อน เอามังกรก็ได้ ฉันต้องเก็บ ulti ไว้ ให้ใครสักคน โอเค ได้มังกรหนึ่ง ตรงนี้แหละ ตัวใหญ่ดึงๆ อุ๊ย เราก็ยกสวยอยู่นะ แต่ไงต่อคะ ไปต่อไหม แต่กำลังเสิร์ฟมันมาวะ โอเค งั้นถอยก่อน ถอยก่อน การเล่นอยู่นี่อุ๊ยไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันคิดว่าน่าจะทัน เอาไปเลยเมื่อกี้ฉันเสกไม่ทันอะแต่คืออย่างน้อยดาเลียสก็วิ่งไวขึ้นไปจิกวิกนะไอโค เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะคือมานาฉันไม่พอว่ะเธอถอยก่อนนะ มาฉันมารอซ้อนละ เริ่ม มีตัวใหญ่ดึงๆตัวใหญ่ดึงๆชิบหายโลให้การเลนก่อนโอ้ยผู้เพียดโลให้ดาเลียสไปโลให้ฝั่งศัตรูทำไมคะ เอาไปต่อได้นะ อามีโลหวานหวานอามีฮิวหวานหวานค่ะ พอขีด ให้โล ว้ายตายแล้ว ยก3สวยเกินน้องโออ่ะโอ้ my god ไม่รอดแล้วบาย ถ่วงแอคโคไว้เพื่อนเรากำลังแอปเอาบาลอนอยู่ ถ่วงไว้ถ่วงไว้ เน่ นี่โอ๊ยตายแล้วมันย้อนมันย้อนเพื่อนเราแอปเอาบาลอนอยู่เริ่มอย่าให้แอคโคมันไป ไม่ต้องขนาดถึงฆ่ามันก็ได้แต่แค่อย่าให้แบบมันกลับไปบ่ออ่ะถอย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 มันมาแล้ว มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคภารกิจล่อซื้อสำเร็จลุล่วงไปละหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตีปูก่อนก็ได้เราจะได้วิ่งเร็ว มีหวานน้ำกลางโอ้ ปิด damage ไม่พอแน่ๆเลยเมื่อกี้ฉันเห็นเอ็กโค ulti ไปละ แต่ว่าฉันไม่มี ulti นะ โอเค ชิบหาย เราไม่ได้มังกรอีกแล้วอันต่อไปนี่คืออาจจะต้องจริงจังนิดนึงกับมังกร ไม่งั้นมันจะได้โซ โอ้ยยอมแพ้เลยเหรอ ให้กดยอมคันนี้ ใจสู้หน่อยสิคะอีหญิง1 2 1 2 3เนาะคือนี่ก็เกมแรงป่ะฉันก็มา solo rank อะแต่ว่าแบบ ก็อยากจะให้ลองแก้เกมสนั่นกันสักหน่อยเนาะ เวลาซามิล่าใครเป็น impostor ลงไปเมื่อกี้ โอเคมาให้หนึ่ง น่าจะต้องพอแค่นี้นะฉันว่าโอเลน่าเราตายอะ มันได้บาลอนแล้วด้วยฉันว่าฉันต้องเปลี่ยนคนโฟกัสอะอาจจะต้องโฟกัสตัวอื่นแทนซามิล่า ตัวใหญ่ดึงๆค่ะเช่นดาเลียนนี่แหละ คือซามิล่ามันไม่ได้ไหลสักทีอะมันเลยอาจจะยังไม่เกิดนะคะว้าย ตอบค่ะแหมจะมาบลิงตบกูละสิ โอ้ my god อย่าบลิงตบกูละสิเสียใจด้วยค่ะ เริ่ม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อีโคมันจะมาป่วนอะดิเอามีหวานอยู่ ให้ซามิล่าจัดการอะซามิโอ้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 ฉันจะตายแทน ไม่ยอมสู่ขิดไปเดี๋ยววันที่ดื้อตบมาเลยจบไปค่ะโลกหวานๆพร้อม harmonic heal กรุบๆเนาะ โอ้ my god อีดัก ใจเย็นนะ ใจเย็นนะคะเขากลับบ้านแป๊บเดี๋ยวฉันอาจจะต้องโฟกัสที่ ดาเลียสไม่ก็เลนก้านะไปดูจังหวะ เราน่าจะได้แล้วแหละ โอเค ไป ได้แล้ว อุ๊ย ไฟพลิกเวอร์ เราได้เปรียบเรื่อง object และมีตั้ง2 buff เพราะฉะนั้นเล่นใจเย็นๆในหิวก่อน นี่ ตัวใหญ่ดึงๆ สับซามิล่าไม่ตายค่ะ นะคะ น่ะ โอ้โห ไหลเวอร์ อะไรเวอร์ รอดไหมนะ โอเค รอดอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะให้โล่นะคะ เพราะว่าแบบติด ฮาร์โมนิกกรุบๆเบาๆ ฮิวแบลๆ ฉันไปช่วยดาเลียสดีกว่า ดันกลางไม่ขึ้นก็ดันข้างอะแหละ ฉันว่าเป็นความคิดที่เลิศ แต่เรายังติด buff 2 buff อยู่นะ เราติด buff 2 buff อยู่นะ เน้นบ้านไหม เน้นบ้านไหม อยากจบค่ะ อยากจบค่ะ <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก มา solo rank อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหม ตอนแรกเหมือนจะแพ้นะ ดีที่เราไม่กดยอมแพ้กัน แล้วก็ช่วยกันแก้เกม ก็สุดท้ายก็กลับมาชนะได้เนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละ ช่วยกันแก้เกมก่อน อย่าเพิ่งกดยอมนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นี่ โลโล1ดาว โซโล่แบลแบล ให้คนอื่นแบกค่ะจบ โซโล่ rank sup เลี้ยงแบลแบลนะคะ โดยใช้ Lulu เกมที่2 ก็เอาสีม่วง สี purple แบบใด สีม่วง แบบใด ถึงสีมันจะเปลี่ยนแต่ว่า skill effect มันไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงนี้น่าจะลดน่าดูเลยเนาะ นี่นะคะ ยิงต่อแบบช่ำๆ โดนดึง เสกให้ โล่ให้ อุ๊ย มันหนานะติโรสอะ แต่คือจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่า AD เราเป็นไคสะอาจจะต้องใช้เวลาได้ของสักหน่อย เพราะยังไงก็ละลายแทงได้อยู่แล้ว ว้าย มีหน้าล่ะ มันถึงกล้ามั่น แหม ป่ามันอยู่แถวนี้นี่เอง โดนแน่ฉันว่า กูว่าแล้ว กำลังไปช่วยค่ะ กำลังไปช่วย มาตรงนี้ละ นี่แฟดเฟก นี่ นี่นะ ฉ่ำไหมล่ะ วาย กดมาร์ทเลยเหรอ อุ้ยแหกค่ะ มีโล่ มีอันติช่วย มีอันติช่วยใจเย็น ฉันว่าเล็งนาติโรสไม่ใช่เรื่องที่ดีอะถ้าจะบวกกันจริงๆอะ แต่ว่าฉันว่า 2-2 อะไหวนะ เพราะว่าใครสะเอาล้างมา แต่ว่านี่ก็ระวังนาติโรสมา ว้าว เข้าขนาดนั้นเลย จะไม่ทันนะวะดิ เข้าไม่ถึงตัวค่ะ ใครสะไปแล้ว โอ้ my god ความใจตรงกันเท่ากับ0นะ คือมาโซโล่แรงไง ก็เลยแบบไม่รู้นะคะ แล้วฉันก็ตามไม่ทันด้วย ลากุย ไหวไหวไหวสู้สู้ไหว ไหวมีตัวใหญ่ดึงๆมีฮิวไหวนี่ บอกแล้ว แต่ก็ทำถูกแล้วนะไคสะ ดีแล้วที่ไปเล็งคาริสตานะคะตอนนี้คือนาติลุสยังอึดอยู่ เป็นไงล่ะบอกแล้วว่ามันไหวนะคะ เพราะว่าไคสะดูแลตัวเองได้ด้วยแหละเพราะว่านางเอาล้างมานะคะฉันเลยแบบไม่ต้องห่วงอะไรมากแค่ให้โล่ให้ตีเร็วนางแค่นั้น โอเคถอย บนก็จะโดนนะแต่ว่าเอ็กโคก็โดน เสก โอ้ อันตินาติลุสไปแล้วจ้า ชิบหายละ ชิบหายละโอ้โอ ไม่ค่อยสวยนะ โอ้ my god มีแฟดค่ะ เป็นไรอะไปหิวกับ support เป็นไรอะ เอาเลยค่ะใครสะตบมามีตัวใหญ่ด้วย มีตัวใหญ่ด้วยมีฮิวด้วย เริ่มเลยค่ะ มีตีโอ้ไปรู้สึกเหรอเอามาตีเร็วไปค่ะอโลไปค่ะอะยั่ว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  เริ่ม triple kill นะคะเริ่มสนั่นละ เดี๋ยวได้ป้อมตรงนี้แล้วก็กลับก่อนแล้วกันนะอ่ะตีไวไป ฉันก็จะได้กลับไปรีเลือดรี mana แล้วก็ซื้อของด้วย อุ้ยดอกตกใจหมด ได้ปะฉันมีวิวให้ช่วยอยู่นะฉันมีตัวใหญ่ช่วยด้วยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโซ่มันเลยค่ะนี่รวมพลัง Star Guardian ไปแล้วหนึ่ง ฉันจะพยายามโฟกัสไคสะเป็นหลักนะ ถ้าทำได้ถ้าไคสะได้ยิงฟรีก็ damage ล้วนๆอ่ะ โอ้โห อันนั้นลึกเกินตามไม่ถึงค่ะ และแล้วศพต่อไปก็จะเป็นกูค่ะแอะ เรียบร้อยอุ๊ยแต่ว่าเพื่อนเราคือหล่อยมังกรฉ่ำมาก ไงดีลูก เพื่อนโดนแต่ออนเราก็อึดอยู่นะ มีตัวยืนให้อยู่อ่ะ ไคซาโอ้ใส่วิวให้ไม่ทันเมื่อกี้ ได้ปะได้ปะ โฟกัสไคซะโฟกัสไคซะออนยืนให้ โฟกัสไคซะโฟกัสไคซะโฟกัสไคซะตัวใหญ่ดึงๆไปแล้วค่ะไฮโลฮิวช่ำชามโฟกัสไคซะ โฟกัสไคซะไฮโลช่ำชามโฟกัสไคซะ triple kill โฟกัสไคซะ อ่ะโฟกัสไคซะ quad kill อุ๊ย แรงมากค่ะ จะไม่เกิดการโยนกันใช่ไหมแย่งเพนต้าน่ะ อย่าโยนเนาะทุกคนโตแล้วนะคะ ฉันอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ อย่านะคะ นะคะโอเค ทุกคนดูเป็นมิตรกันดีจบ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 เอาใครสะทำไมเป็นงั้นล่ะลูก Oh my god อ่ะ อ่ะอ่ะสับสุดอะไรสุดแล้วนะแลกได้ไหมอ่ะยังแลกได้อยู่อ่ะให้โลหวานหวานอ่ะให้ตีไวหวานหวานว้าว โอ้ my god ถ้ามันแฟดมาก็ไม่ได้ละกูไปละบาย ลาก่อนอย่ามาจิกวิกกระเทยเด็กนะคะนี่ ลาก่อนค่ะ อ้าวทำไมป่าเราเป็นแบบนั้นนะ อย่างนี้ก็คือเสีย object เลยอะดิ โอ้ my god ฉันว่าโยนิมันขึ้นมาแน่เลยมีสไลด์ลมและนี่ โอ้ย พี่นอกมีตัวใหญ่ดึงๆค่ะ มีฮิลด้วยค่ะ อ๋อน่าจะเสีย object ละฉันว่า กลับสู่กระบวนการแก้เกมอีกแล้วนะคะ ระวังโอ้โอ อยู่อุ๊ยชีพหายแล้ว ตายแล้ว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  เมื่อกี้มุมเดินฉันพลาดมาก แล้วอีพี่น้องก็คือ combo กันสนั่นเกินโยนิกายาโอะเมื่อกี้ฉันพลาดเอง มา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 ได้ได้ได้อย่าปล่อยให้มันหนี เออเอาเด เอาเดอ๊อบโอ้ยมันเล็งฉัน เป็นไรกับ support อะแกเป็นไรกับ support อีดัก ไม่รอด ได้ไปเพื่อนอาทำภารกิจนางงามจักรวาลภารกิจนางงามจักรวาล ภารกิจนางงามกับจักรวาลว้าว สวมมงไปเลยค่ะเดี๋ยวต้องโฟกัสไคสะโฟกัสไคสะ โฟกัสไคสะ มาแล้วโอเควะทำไมไปด้านนั้นนะ ไม่เป็นไรโฟกัสไคสะฉันอยู่หลังๆตีไวไปค่ะ ตัวใหญ่ดึงๆนะมีตัวใหญ่ดึงๆนะคะมีโล่ค่ะวายแล้วใครได้ penta โอ้ my gosh จบนะคะน่าจะทันอยู่แหละถ้า AD ว่าทัน ได้ penta แล้วก็น่าจะเป็นวันที่ดีของเธอแล้วนะคะซับลิงอย่างฉันก็ดีใจด้วยเนาะ จบค่ะว้ายผู้ชายตีของให้ ตอนจบเกมเนี่ยนะ ขอบคุณค่ะ โอเคมาพูดถึงเรื่อง skin นี้กันดีกว่าในฐานะที่ฉันเล่น sup เลี้ยงเป็นหลักนะฉันว่า skin Wild Path รอบเนี่ยคนเล่น sup เลี้ยงก็น่าจะปลื้มใจเนาะถึง skin มันเอฟเฟกจะเหมือน skill Star Guardian นะแต่ว่าโมเดลมันก็แบ๊วๆดีนะฉันว่าก็ถือว่าเล่นแก้เบื่อแก้ขัดอะไรได้เนาะแถมมี2สีด้วย แล้วเมื่อไหร่ Wild Path skin เซราฟินจะมาสักทีคะจะเทยรอจนกีแห้งแล้วเนาะโอเคค่ะถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย